สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวนิล ลงพุงคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่าวนิล ลงพุงมีเมนูนำเสนอนะครับเนาะ พี่ครับพี่พี่พี่ โอ้พี่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ อาหารชั้นสูงนะครับบัดนี้ ไข่มดแดงฮะไข่มดแดง พี่ครับเอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาลงหม้อเลยครับเอาลงหม้อปึ๊บ เป็นไหนเป็นไหน เป็นไหนครับเป็นไหนแซ่บบ่ อันนี้บาวนี่ก็จะผักหอมใส่นะครับเนาะผักหอมโรยครับโรยนะผักหอมนะครับเนาะ ผักหอมโรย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  ตามด้วยมะนาวฮะตามด้วยมะนาวบีบพีด โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลน้ำลายไหล เกลือสักนิดนึง ตามด้วยพริกผงครับพริกผง ไม่ลงไปมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดบักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามด้วยข้าวคั่วครับข้าวคั่วตำเองครับพี่น้องข้าวคั่วบ้านเฮานะครับเนาะ ใส่เข้าไป ใส่หลายมันก็สิแหงนะครับเนาะ ตามด้วยมะนาวไอ้ น้ำปลานะครับปี๊ด เออเออเออกัดไข่มดแดงเอออืออืออือเฮ้ย ผงชูรสนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ โอ้ย เฮียพี่น้องเฮ้ย เอาครับซกเล็กแล้วครับนี่ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ อู้ ตาเสียบเป็นตาเสียบพี่น้องมาดิ มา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 เสียบเสียบน้ำเบานี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะครับเนาะ อ่า พี่น้องพี่ป้านานะครับเนาะ มานะครับเนาะมาเสียบเสียบน้ำเบานี้เด้อเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วไป <coughs> เสียงกบนะครับเนาะเสียงกบห้องนะครับเนาะเมานิ่นกะ นี่ขังไว้อยู่นะครับเนาะอบอบอบนะครับเนาะพี่น้อง <coughs> พี่ครับแซ่บๆครับพี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่เฮ้ยโอ้ยสุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมาแซ่บๆน้ำเบานี่นะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่เขามาเติมกำลังแรงใจให้เบานี่ลงพุงนะครับเนาะพี่ครับ โอ้เป็นตัวแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ มาครับมาบัดนี้ บัวไหลใหญ่ห้างครับบัดนี้ โอ้ยพี่ครับ โอ้แซ่บครับแซ่บมือนี่ แซ่บอีหลีนะครับเนาะ เอ้ยเป็นไงครับเปีย เบิ่งนะครับเนาะบาวนินให้เบิ่งเปีย โอ้ เป็นตาแซ่บนะครับว่า อาหารชั้นสูงครับอาหารชั้นสูงมือนี่ จัดเต็มนะครับจัดเต็มมือนี่ไหม แซ่บน้ำเบานี่ลงพุงนะครับเนาะ ปั่นแรกนะครับปั่นแรก น้ำลายไหลพี่น้องน้ำลายไหล หากินยากเลยครับปีละครั้งนะครับเด้อไข่มดแดง อืม อืม แบบพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ผักก็มีหลายนะครับเนาะ ผักสลัดครับ ผักขานะครับเนาะ ผักทั่ว คาเนาะครับเนาะพี่น้องมีหลายแนวนะครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม มาแซ่บๆน้ำเบานี้นะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องพิจารณากันเลย ตนจากห้าน ตนจากห้านเราก็มา กินเขานะครับเนาะมาทานเขาครับ เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้เบิ่งนะครับเนาะแล้วก็ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ อยากน้ำเบานี่นะครับเนาะน้ำลายไหลครับก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง เว้ย ใหม่ๆสดๆอยู่นะครับพี่น้อง แม่เป่งยังใจตุ๊ดตี้ตุ๊ดตี้อยู่ครับเนาะ ครับ แซ่บนะพี่น้องเนาะ ข้าวเช้าด้วยครับเนี่ย ข้าวเช้ากินหาม่วง <laughs> บางทีข้าวเที่ยงแบบ ย่านเป็นย่ำแมลงอยู่ครับ <laughs> อาหารชั้นสูงนี่หากินยากเลยครับ บ่าวนิล ไปเฮ็ดงานอยู่บางที่ โอ้อยากแห้งครับไข่มดแดงหอดหนามันโลละห้าร้อยพี่น้อง บ่าวนิลไปซื้ออยวน ตลาดเคหะเนาะครับเนาะ ตลาดเคหะก็เป็นตลาดไทยประกันเนาะครับ โอ้กิโลละห้าร้อยเด้อพี่น้องไข่มดแดงนี่ อยากแห้งมันซื้อเลยนะครับ อีปูครับ อีปูสามตัวยี่สิบบาทเนาะครับเนาะโอ้ยแพงอีดีพี่น้องอีปูหน้าบ้านห้องเนาะครับเนาะไปซื้อ มาดองใส่ตำบักหุ่ง หากินง่ายครับอยู่กรุงเทพได้ซื้อซุแนวนะครับเนาะบักเขียเคียหน่อยนึงก็ได้ซื้อพี่น้อง <laughs> มาอยู่บ้านเฮาเนี่ย บ่ได้ซื้อได้ครับผัก ปลูกเอาเก็บกินเอานะครับพี่น้อง อันอยู่ไสกับบ่บ่สุขใจเท่าอยู่บ้านเฮานะครับเนาะ หากินง่ายเป็นกันเองนะครับ แบบ มาเด้อมาเด้อผู้ใด ยังบ่ทันได้ทานข้าว มากินก้อยไข่มดแดงนะครับเนาะน้ำบ่าวนิลลงพุงครับ หรือคนอีสานเรียกว่าอาหารชั้นสูงนะครับเนาะ โอ้ยพี่ครับแบบเปลี่ยนทั้งไข่หน่วยไงนะครับ อืม โอ้ ครับพี่น้อง น้ำลายแตกกันมา แซ่บครับ ข่าครับสดๆครับ ไม่ต้องไปหาซื้อครับข่าขางเฮี้ยนห้องครับ หักเลยครับ เปาะเบ้ยเป็นไงครับสดเปาะเลยครับ ก้อยกับไข่มดแดงมันจัง เผ็ดๆออกควันพอดีพี่น้อง อู้เดี๋ยว ครับ โอ้ครับ แซ่บนอกข้าวสวยครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บ เออ แม่เต่ง <coughs> แม่เป่งไตยุบยิบยุบยิบนะครับ แบบพี่น้อง โอ้ย ตุยเอาพี่น้องตุยเอา อืม ของมันเป็นกว้างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนแล้วครับแดดออก มื้อเช้าเบานี่นึกว่าฝนสิตกนะครับมืดมากคือคือคือมากนะครับเนาะ วันนี้แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย จับพี่น้องเมื่อ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวนิลคิดว่ากับ พ่อแม่พี่น้องก็คือสีแซ่บน้ำบ่าวนิลลงพุงนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิลลงพุงกับ มีหยังเว้าหลายเนาะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม บ่าวนิล ทางช่อง YouTube นี่นะครับเด้อ จะเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนิลลงพุงเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนิลลงพุงกับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะความเจ็บจะได้ความไข้มีเด้อปรารถนาที่ไหนก็ ขอให้ได้สมตั้งใจใจที่ใจปรารถนาแล้วครับเนาะ ขอให้รับรำรวยๆสุขุสุขคน มื้อนี้วันนี้ลุงพวงกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับพอกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ รุ่นนะครับว่าบ่าวนิลเทียนยังอีกกินอีกครับมื้อนสวัสดีครับ